สวัสดีจ้า มาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ครัวบุญมามีเมนู หอยนาลวกจิ้มจ้า ลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้า แต่สิบ่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เบิ่งดอก เพราะเคยตำไปหลายเทื่อแล้วเนาะจ้า มื้อนี้มาฉลอง 300 ซับเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ครอบครัวน้อยๆของเฮาสิเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆนะจ้า มื้อนี้เด้อจ้า แม่ครัวได้หอยนามาจ้า นี่หอยนานี่ตูดเพิ่นสิบ่แหลมนะจ้า แต่หอยเชอรี่ก้นเพิ่นสิแหลม ซื้อมาบ่อยากบอกว่าโลเท่าใด ไปเลี้ยงหอยนาขายเลยค่ะทุกคน ไผมีที่มีทางไปเลี้ยงหอยนาขายเด้อ นี่คือความจริงนะจ้า แม่ค้า แม่ครัว แม่ค้าอีกแล้ว แม่ครัวซื้อมาโลละ 120 เด้อจ้า แต่กี้โลละ 60 เด้ แต่ปี 2 ปีที่แล้ว ปีนี้นะจ้า โลละ 120 จ้า หอยนาแพงกว่าหอยแมงภู่นะจ้า แพงกว่าเด้อ คันไผเลี้ยงหอยนาอยู่ สิมีรายได้หลายขนาดจ้า ตอนนี้ อยากไปเฮ็ด อยากไปเลี้ยงหอยนาขายเลยแม่ครัว เดี๋ยวเฮาไปลวกกันเลยจ้า เฮาก็สิมีตะไคร้ใบมะกรูดนี่จ้า เดี๋ยวเฮาไปลวกฉลอง 300 ซับกับครัวบุญมาแล้วจ้า ตั้งน้ำให้เดือดจ้า ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ไผมีข่าก็ใส่ข่าได้จ้า แม่ครัวบ่มีแม่ครัวก็บ่ใส่ แล้วเฮาก็เทหอยของเฮาลงไปเลยจ้า เดี๋ยวน้ำหอยเพิ่นสิออกมาอีกแล้วจ้า เฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายก็ได้ เดี๋ยวน้ำหอยเพิ่นสิออกมาอีกจ้า หอยนาลวกจิ้มไปแล้วมื้อนี้ สุกแล้วจ้า เฮาต้มบ่โดนปานใดแล้วจ้า เพราะว่าคันเพิ่น คือว่าปากเพิ่นนี่จ้า คันเปลือกเพิ่นหลุดแล้วน่ะ หม่องปิดปากเพิ่นหลุดแสดงว่าเพิ่นสุกแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิไปกินกันได้อจ้า แล้วแล้วจ้า หอยนาลวกจิ้มของเฮาแล้วจ้า เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งละจ้าบัดนี้ ว่าแซ่บขนาดใด นี่จ้า ใส่ส้อมจิ้มได้เลยจ้า น้ำลายไหลแล้วจ้า ทุกคน กรึบ แซ่บจ้า นี่ ตัวที่สองแล้วจ้า ฉลอง 300 ซับ หอยนาลวกจิ้มนะจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ สุดยอดเลยจ้าเมนูนี่ แม่ครัวบ่ว่าสิกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยสิตำบักหุ่งมากินอีกได้จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามครัวบุญมาขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ไผมีความคิดเห็นหยังมีคอมเมนต์หยัง ติชมเข้ามาได้นะจ้าแม่ครัวยินดีน้อมรับทุกคำติชมเลยค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ด YouTube เล่นๆ <coughs> ไปเอามา เฮ็ดอีหลีแล้วจ้าเฮ็ดอีหลีในที่นี้ไม่บ่ได้ว่าแบบตั้งใจเฮ็ดจริงจังนะมันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว มื้อนึงเฮ็ดหยังกินก็ถ่ายลง YouTube ไป คลิปใดที่ว่าแบบ ออกมาบ่สมบูรณ์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่และก็ติดตามเก่าด้วยจ้า แม่ครัวดีใจแฮงบ่คิดบ่ฝันนะจ้า300ซับนี่ก็ดีใจเกินฝันเกินฝันตอนแรกว่ามีคนติดตาม100คนก็ดีใจแล้วจ้า พอถึง300นี่ ดีใจจ้าอู้ย คิดถึงคนที่เพิ่นมีผู้ติดตามเป็นล้านเนาะ เพิ่นสิดีใจแฮงขนาดไหนอันนี้แม่ครัว300ยังดีใจขนาดนี้ ขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปช่องน้อยๆของครัวบุญมาของเฮา สิ พยายาม เฮ็ดคลิปวิดีโอออกมาจ้า บางทีอาจสิ ลืมแน่เป็นคนขี้ลืมแน่นะจ้า แม่ครัวก็มีอาชีพเสริมนะจ้า บ่าย 3สิออกไปขายของอยู่ตลาดจ้าตลาดจะรุ่นซับแล้วจ้าไปอุดหนุนกันได้นะจ้า ขายเสื้อผ้าจ้า ของกินของใส่กับมีจ้าใครผ่านมาแถวบางบัวทอง ไปอุดหนุนได้เลยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆเลยจ้า คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า